สวัสดีครับ ของใหญ่หมดของเล็กสิบห้าบาทจ้ะ นายพลก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ เปิดร้านนะครับหลังจากที่เมื่อวานเราหยุดไปวันนี้ก็มีคุณลูกค้าเนี่ยแวะมาอุดหนุนกันนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเอ่อหลังจากช่วงเช้าเนี่ยนะครับเราก็ได้ไปส่งออเดอร์กันที่โรงงานเนี่ยประมาณสักแปดสิบชุดแล้วก็มาตอนเที่ยงเนี่ยลูกค้ามาเต็มร้านเลย เดี๋ยวผมจะไปดูอ่าพาไปดูบรรยากาศสดๆหน้าร้านนะครับผมไปกันครับ ก็นี่เลยครับผมพอเราออกมาหน้าร้านเราก็จะเจอนี่ครับลูกชิ้นดอนเมืองปิ้งนะครับอร่อยแน่นอนนะครับผมเยี่ยมเลยนะครับ นี่แพนมาเรื่อยๆก็จะเป็นลูกค้านะครับหน้าร้านแบบนี้ นะครับ ก็เมนูด้านหน้าร้านนะครับน้ำมะพร้าวปั่นนมสดนะครับจะมีเอ่อน้ำมะพร้าวปั่นนมสดสาคู นมสดไข่มุกชาเขียวชาไทยกาแฟโกโก้นะครับก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับราคาเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทนะครับนี่ ตอนนี้คุณลูกค้าก็กำลังเดินทางมาขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอ่อขอบคุณ GrabFood นะครับที่มอบอ่าของแต่งร้านสวยๆแบบนี้มาให้นะครับขอบคุณบริษัทเป๊ปซี่ด้วยนะครับขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับที่แวะมาอุดหนุนกันตลอดเรื่อยมานะครับขอบคุณออเดอร์โรงงานขอบคุณทุกๆออเดอร์ครับผม ขอบคุณครับ